การลงนามระหว่างภาคเอกชนไทยและเขตพิเศษฮ่องกง ช่วยขยายการส่งออกสินค้าอุปโภคของไทยสู่ตลาดฮ่องกงเพิ่มขึ้น
นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความเข้าใจ หรือ MOU ระหว่างห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีฮ่องกง กับผู้ส่งออกไทย 10 บริษัท พร้อมกล่าวว่าการลงนามในครั้งนี้ จะช่วยขยายโอกาสการส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคของไทย โดยเฉพาะจากผู้ประกอบการรายย่อย SME สินค้าโอท็อป และสินค้าเกษตรแปรรูป รวมทั้งผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือก และสนับสนุนจากกระทรวงพาณิชย์ อาทิ สินค้าที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Thailand Trust Mark และ Thai Select บนผลิตภัณฑ์ ได้มีโอกาสขยายการส่งออกสู่ตลาดฮ่องกง ซึ่งเป็นไปตามนโยบายที่เคยให้ไว้ ว่าจะต้องช่วยขยายโอกาสให้กับคนตัวเล็ก และครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้น ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ยังได้ร่วมมือกับห้างบิ๊กซี จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้าไทย ณ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีในทุกสาขา โดยมีสินค้าไทยที่นำมาจัดการส่งเสริมการขายจำนวนมาก อาทิ ผลไม้ ข้าว สินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งได้รับการตอบรับจากชาวฮ่องกงเป็นอย่างดี ที่เข้ามาชมและเลือกซื้อสินค้า และได้เยี่ยมชมการจำหน่ายสินค้าไทยในห้าง พบว่ามีสินค้าไทยจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันมีจำหน่ายแล้ว 4,200 รายการ และหากรวมการลงนาม MOU ในครั้งนี้ จะมีสินค้าไทยเพิ่มเข้าไปอีก 250 รายการ เอกวิน กากนิก รายงาน